พบกับไทITEM รายการที่จะพาทุกท่านไปรู้จักไอเทมเด็ดๆในไทวัสดุ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าขายดี สินค้ายอดนิยม หรือการแนะนำฟังก์ชันและการเลือกใช้ สำหรับวันนี้เราจะนำเสนอคุณผู้ชมในเรื่อง ตู้ไฟโซล่าพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบโซลาร์เซลล์คือตัวกำเนิดไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่กำลังมาแรงมากที่สุดในขณะนี้ คุณสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าใช้เองได้แล้ว ด้วยตู้ไฟฟ้าโซล่าพลังงานแสงอาทิตย์ที่จะช่วยให้คุณลดการใช้พลังงานได้อย่างสะดวก สะอาด และฟังก์ชันครบ ภายในกล่องมาพร้อมอินเวอร์เตอร์และแบตเตอรี่กักเก็บพลังงาน มีทั้งหมด สาม รุ่นให้เลือกใช้ได้ตามสะดวก ไม่ว่าจะเป็นรุ่น แซด เจ แอล ซี ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ ดับเบิลยู กำลังไฟ สามร้อย วัตต์ ชุดกระทัดรัดมีหูหิ้วพกพาง่าย มาพร้อมแผงโซลาร์เซลล์กำลังไฟ ยี่สิบ วัตต์ ชุดหลอดไฟ แอล อี ดี สาม วัตต์ สิบสอง โวลต์ อีก สี่ ชุด และยังมีสายชาร์จ ยู เอส บี รองรับให้ถึง ห้า ชนิด เหมาะกับการใช้งานนอกสถานที่ ใช้งานง่ายแค่หันแผงโซลาร์เซลล์ไปในทิศทางของแสงอาทิตย์ และเสียบปลั๊กเข้ากับตัวกล่องเพื่อชาร์จเก็บพลังงาน เมื่อชาร์จเต็มแล้วก็สามารถใช้งานได้เลย สามารถใช้งานได้ทั้งระบบ ดี ซี และ เอ ซี บริเวณหน้ากล่องจะมีช่องสำหรับเสียบปลั๊กไฟ ช่องเสียบ ยู เอส บี และช่องสำหรับเสียบสายแจ็ค ดี ซี รุ่น แซด เจ แอล ซี ห้าศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู กำลังไฟ ห้าร้อย วัตต์ ด้วยกำลังไฟที่เพิ่มขึ้นช่วยให้คุณสามารถใช้พลังงานได้นานขึ้น มาพร้อมแผงโซลาร์เซลล์ แปดสิบ วัตต์ และอุปกรณ์อื่นๆที่มาในชุด แซด เจ แอล ซี หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู กำลังไฟ หนึ่งพัน วัตต์ ตอบโจทย์การใช้งานในพื้นที่ห่างไกล สามารถใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หลากหลายมากขึ้น พร้อมแผงโซลาร์เซลล์ หนึ่งร้อย วัตต์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และมีช่องเสียบปลั๊กเพิ่มขึ้นเป็น สอง จุด เป็นยังไงกันบ้างครับ ตู้ไฟโซล่าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ไทITEMคัดสรรมาให้ชมกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อเลือกใช้ให้เหมาะสำหรับบ้านของคุณผู้ชมกันนะครับ สอบถามข้อมูลหรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่เว็บไซต์ ไทวัสดุ ดอท คอม Line Official ไทวัสดุ Facebook Fanpage ไทวัสดุ หรือโทร หนึ่งสามศูนย์แปด ในคลิปหน้า ไทITEMจะแนะนำสินค้าอะไร อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปทางช่องไทวัสดุนะครับ